One Two Three Transformers ของเล่นชุดนี้เป็นของเล่นซีรีส์แรกของบริษัทตองก้า ที่ออกขายในช่วงปี สองพันหนึ่ง โดยเป็นของเล่นแปลงร่างอย่างง่ายสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนด้วยกลไกการแปลงร่างไม่เกิน สาม ขั้นตอน บวกกับลูกเล่นแสงสีเสียงอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นสินค้ารายแรกของตองก้าที่ออกขายหลังถูก Hasbro ฮุบกิจการ มันจึงมีกลิ่นอายของอดีตคู่แข่งของ Transformers อย่าง GoBot อยู่ในทั้งดีไซน์และความเรียบง่ายของตัวของเล่น
ที่มีธีมเป็นยานยนต์กู้ภัยที่สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้
สินค้าชุดนี้ออกขายเพียงแค่ ห้า รายการ โดยมีขนาดใหญ่สุดคือ Ultra Class เพียงหนึ่งรายการคือ Rescue Roid ซึ่งมีร่างแปลงเป็นรถดับเพลิงเป็นตัวเดียวที่มีลูกเล่นแสงสีเสียงครบ ส่วนอีก สี่ รายการจะเป็นขนาด Mega Class ซึ่งมีขนาดย่อลงมา และมีเพียงลูกเล่นเสียงเท่านั้น แถมเอาเข้าจริงมันก็มีแค่ สอง character คือรถตำรวจกับเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย แต่ repaint เพิ่มมาอย่างละสี มีแค่ ห้า ตัวยังจะ repaint อีกเนาะ สันดานเดิมของ Hasbro เข้าครอบงำซะแล้ว และเพราะมันมีกลิ่นอายของ GoBot รวมอยู่ด้วย มันจึงถูกเรียกรวมกับอีก สองลายที่มีแนวคิดและชื่อ GoBot อยู่ในแบรนด์ด้วยคำว่า GoBot Continuity Family ในเวลาต่อมา แต่ก็อย่างที่เห็นว่าด้วยหน้าตาที่ดูน่ารักออกไปทางเด๋อดาดูตลกมากกว่าจะดูเท่ อีกทั้งลูกเล่นที่เรียบง่ายทำให้คนไม่ค่อยจะนิยมนัก ที่สำคัญที่สุดคือมันไม่มีสื่ออื่นมาช่วยหนุนในการโปรโมททำให้คนแทบจะไม่รู้จักเลย มันจึงเป็นอีกหนึ่งลายสินค้ามายาที่หายาก เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักมาตั้งแต่ต้น กว่าจะมารู้ว่ามันเป็นสินค้าในจักรวาล Transformers ด้วยแล้ว กว่าจะคิดออกตามหาเอาป่านนี้ ก็คงต้องหวังพึ่งช่องทางเว็บขายของเก่ามือสองอย่างเดียว ถ้าเกิดว่ามันมีคนใจดีที่เก็บทันเอามาปล่อยขายน่ะนะ